สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรัษ์เกษตรนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูว่าถั่วครบ1 เดือน มันเป็นดอกหรือยัง
โอเคครับผม ตามที่เราซื้อมานะครับ เมล็ดเขาจะบอกว่า ถั่ว1 เดือนนะครับ เริ่มติดฝัก เริ่มออกดอกติดฝักนะครับ จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยไปเย้ ไปครับ
ไปดึง
ไปครับเดินเดินเดินพี่มนต์ไปแล้ว อันนี้ก็ข้าวเหนียวดำอาซิตะนะครับผม อายุประมาณเดือนครึ่งนะครับ ลงดินเป็นไงบ้าง มีดอกไหมขาวขาวๆอย่าจับนะครับให้ดูเฉย โอ้เป็นดอกขาวๆแล้ว ว้าว อุ้ยเป็นฝักแล้วด้วย ชี้ดูสิน้ำมนต์เห็นไหม
ว้าวตรงนี้
อุ้ยมันเป็นฝักแล้ว เป็นฝักแล้วเป็นดอกแล้วเห็นไหมครับ ถั่วฝักยาวของเรา1 เดือน กำลังเลื้อยขึ้นค้างอย่างสวยงามเลยนะครับเห็นไหมครับข้างบนก็ โอ้กำลังสวยแล้ว ถั่วฝักยาวเป็นฝักไหมมนเห็นไหมเห็นไหมนี่เป็นดอกไหม เป็นดอกเห็นไหมนี่ ไหนฝักล่ะ
อันนี้มันขึ้นด้วย
ไหนมันเป็นฝักนะ อันนี้เนี่ยเป็นฝักเห็นไหมนี่ เห็นไหมครับจี โอ้อันนี้นะครับคือการติดฝักนะครับ หลังจากที่เป็นดอกเหล่านี้คือ1 ดอกนะครับ แล้วก็เป็นฝักอ๋อ โอ้ ถั่วฝักยาว ไหนเดินไปดูอันที่ปลูกใหม่มันเกิดไหมครับไปจีเดินไป ถั่วฝักยาวอายุเท่าไหร่มน1 เดือนพอดี เกิดไหมพวกนี้ครับ ไหน อันชุดที่2เราเป็นไงบ้างครับ
นี่
พอเด็ด ยอดเลยยังไหนดูสิ
อย่าง
ชี้ครับเดินไปครับผม
ย่ามันยังจำอยู่
เดินไปเลยครับเดินบีครับ อ๋อยังไม่ถึงนับดูมีกี่ใบนี่ต้นนี้สูงๆนี่ครับน้ำมนต์นับดู นับไปข้างล่างมา นับไปข้างล่างวิธีตัด หนึ่งวิธีเด็ดหนึ่งสองสามสี่นี่เด็ดตัวนี้ครับ เด็ดเลย กับ นี่
เย่
โอเค แล้วก็พันไว้เดี๋ยวลมมันพัดล้ม อันอื่นมันถึงยังไม่ถึงใช่ไหม อันอื่นทางนู้นนะครับ ไปเดินเดินไปอีกครับ เดินไป ไหนไหนไหน โอ้ต้นอันนี้เป็นชุดที่สองนะครับจะทำค้างแบบเสาเดียว ให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไร หลุมนี้ไม่เกิดน้ำมนต์เนาะ บางหลุมก็เกิดบางหลุมก็ไม่เกิดนะ ถั่วฝักยาวนะครับปลูกแบบไม่ต้องรดน้ำ คันนาทองคำเป้าหมายก็คือจะปลูกจนไปสุดตรงนู้นนะครับตรงไหนมนสุดตรงนู้น นู้นแต่ว่า ตอนนี้ เราปลูกไปเรื่อยนะครับ ยังมีภารกิจอยู่เดี๋ยวตอน พรุ่งนี้ว่าจะมาปลูกนะ โอเคไหมคะ แล้วก็ข้าวเราข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับผมแปลงนี้อายุ เท่าไหร่1 เดือน กับอีก1 ไป1 เดือนครึ่งนะครับไปมนกลับไปดูที่เดิมไป
พ่อจ๋า
ครับ
มันเอาข้าวอันนั้นไหมเพื่อนได้ไหมเพื่อนบอกว่าข้าวที่โรงเรียนที่กินข้าวไรเบอรี่อร่อย
ทำไม เหรอ เพื่อนคือใครเพื่อนหรือคุณครูไปฝากคุณครูเหรอ
เพื่อน บอกว่ามันกรอบ
มาเดินไปดูค่ะ เป็นไงบ้างเนาะถึงไหนเนาะ ดูสิสวยงามยัง อันที่น้ำมนต์เด็ดอันนี้น่าจะเด็ดอาทิตย์หน้าหรืออีก 2-3 วันนะครับก็จะมาเด็ด อันที่เป็นฝักนะเห็นยัง มน ที่เป็นฝักไหนน้ำมนต์เห็นยังครับ ไหนฝักมันอยู่ไหน นี่ ไปเดินไปครับ
เริ่มออกฝักแล้ว
ไหน ไหนฝักมันเป็นไงครับฝักเล็กๆเห็นไหม 1 เดือนนะครับตาม กำหนดเลยฝักเริ่มมา ฝักเริ่มมาดอกเริ่มมานะครับอันนี้ดอกนะครับ
ดอก
นี่ไหนฝักนะฝักเล็กๆมันอยู่ไหน นี่ มีมดด้วยนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำส้มควันไม้มา ไล่กับ ขี้เถ้านะครับลองดูไปโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ นี่นี่ โอ้มดขึ้นแล้ว ใช่ไหม
นี่ มดขึ้นด้วย
เดี๋ยวเราจะเอาอันนั้นมาไล่นะครับวันนี้ น้ำส้มควันไม้กับอะไรนะ
พ่อจะไหนจะได้กลับอ่ะ
จะได้กลับแล้วครับ เป็นไงคะชี้อะไรเอ่ยมันเป็นอะไรตรงนั้น
นี่ดอก
มันเป็นดอก ดอกมันออกฝักยัง นี่นะครับมันจะเริ่มเป็นดอกนะครับแล้วก็สักพักมันก็จะเริ่ม ออกฝักแต่ตอนนี้เราเริ่มมีมดมานะครับไม่ได้ดูหลายวัน เดี๋ยวจะ ไปเอา น้ำส้มควันไม้มาฉีดแล้ววันนี้ มาม่อน โอเคเราฝากอะไรหน่อยวันนี้เรามาดูอะไรวันนี้เรามาดูอะไรคะ
วันนี้เราก็มาดูถั่วนะคะ
ถั่วฝักยาวว่ามัน
แตกยอด
ไม่ใช่ ออกอะไร
ออกดอก
และติดฝักหรือยัง
ฝักหรือยัง
สรุปแล้วเป็นไงคะ
ออกดอกก็ติดฝักแล้ว
เริ่มออกดอกและติดฝักแล้วเนาะ อายุ กี่วัน
1 เดือน
1 เดือนนะครับ30 วันเราปลูกวันที่26นะครับตอนนั้น วันสุนทรภู่ใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้ก็วันที่26 27 กรกฎาคมนะครับอายุครบ1 เดือนพอดี โอเค ฝากอะไรหน่อยแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรด้วยนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ฝากอะไรนะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ